มีอีกสองคู่มวยคัดเชือกนะครับ อันนี้มวยคัดเชือก คู่ที่หนึ่งของคู่ที่
เริ่มเลย
อ่าฝ่ายน้ำเงินไปฝั่งน้ำเงินนะครับ
วิษณุ
มุมน้ำเงิน
กับ เปเป้วิษณุกับเปเป้ ประชาสัมพันธ์
วิษณุ
แฟน
นะครับ
เซียนหมัดเซียนมวยนะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะมีอีกหนึ่งคืนนะครับประชาสัมพันธ์เซียนหมัดเซียนมวยทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้เรามีอีกหนึ่งคืนนะครับ ท่านรักมวยเซียนมวยทุกท่านนะครับพรุ่งนี้นะครับให้เตรียมตัวฟิตร่างกายให้ดีนะครับ
เอาตังหูนะครับตังหูเอาออกด้วยนะครับไม่ดีลูก แล้วใครก็รอใครไอ้วิษณุกันไหนคนนู้นแล้วคนนี้ไฟแดง อ๋อวิษณุก็ทอไฟแดงนะครับเปเป้บอลเล่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินพี่เลี้ยงอาคมอสนะครับเมียเป็นเครื่องครับได้เมียเป็นเครื่อง
อ้าว มวยคัดเชือกคู่ที่หนึ่งของค่ำคืนนี้เป็นยกที่หนึ่งนะครับ โท เจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับช่วยอยู่ขอบเวทีด้วยครับเผื่อนักมวยนะครับเซฟนักมวยที่จะ ปลิวนะครับ เริ่มเริ่มใหญ่เริ่มแรงนะครับ กรรมการสั่งหยุดนะครับเอาเข้ามุมลูกเข้ามุม
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงมัดมือ
อ่าพุทธกี อ่าพุทธกีเปรี้ยวสันนี่ว่าหนอตะบ้าโคลตะว่าตะบ้าทีว่าหนอตะเมบีที่กรอนที่จะใส่เนี่ยบ้าโคเปรี้ยวคนนี่ว่า เออเปรี้ยวที่นี่ว่าแต่ที่คิดที่นี่ว่าหนอโทตนานี่แค่แล้วเราจะไม่เปรี้ยวคนนี่ว่าอ่าแต่ว่าที่ตากูเลยฉันแต่ก็ตากีที่เส้นผ่านเราว่าเนาะ
น้ำเงินพอสุชะ
เขาจะไปโลกแกวนเราทางเกณฑ์มาแล้ววิเสียหรอเนาะทางการนี่มาแล้ววิเรานะมาโลกแกวนเสียบ่าเนาะภาษาว่ากูว่าแล้วตาโลกแกวนนะนี่ไม่ตาโลกแกวนว่าตาเนี่ยก็ปูฟ้าช้าใช่หรอเนาะบ้านเลยนะก็ซาหล่อด้วยนะก็ซาเกวนหรอบ้าเนาะอ่าคนนี้เนี่ยเนาะเจ้าคนนี้บ้าแต่เลยที่จีนเนี่ยบ้าอ่าเวลาเวแต่ไม่แต่โอ้บุมันตัวเนี่ยบ้าตัวบ้าหน้าเราเนาะไม่ได้กูพูดแต่ที่นี่ละบ้าเนาะไม่กูนี่เนี่ยเนาะ นี่แหละ ฟังกรรมการด้วยนะครับพี่เลี้ยงก็ช่วยเตือนนักกีฬาด้วยห้ามใช้หัวโขกกันนะครับ แต่เวลากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันได้นะครับไม่มีปัญหา เตะศอกเข่าลอยจระเข้ฟาดหางนะครับ หมัดเฟี้ยงควายนะครับศอกกลับ อ่า อ่าฝ่ายน้ำเงินเตะขวาต่อยขวาฝ่ายน้ำเงินต่อยขวาฝ่ายแดงก็เล่นกับศอกบ้างต่อยขวาบ้างนะครับอ่าแลกกันฝ่ายน้ำเงินเข่านะครับ อ้าวละเอาเล่นกันมันเลยคู่นี้ดูดีจะเจ็บยกไม่เจ็บยกจะรู้นะครับถ้าใครเดินก่อนนะครับมีโอกาสทั้งคู่นะครับ อ้าว เอากันสุดแรงสุดเหวี่ยงนะครับ ต่างคนต่างหลบได้ถ้าไม่พ้นนะครับ อ้าว มันมันคนนี้มันนะครับ ไม่ต่างกับไปดูมวยคาดเชือกมวย แม็กมวยไทย เอาใกล้จะหมดยกแล้วดูดิ ยกที่สองเป็นไงบ้างอ้าวน้ำเงินเตะขวานะครับอ้าวฝ่ายแดง ยัดซ้ายต่อยขวาไปใช้เข่านะครับ หายไปนะครับ อ่าหมดยกที่หนึ่ง อ้าวพี่เลี้ยงดูพันมือนะครับพันมือให้ดีนะครับ
พระเทพพระเทพ
อ่าพันเทพมีมีสองชุดเลยพันเทพสองชุดเลยลูกทั้งสองคู่เลย
พระเทพพันเลยครับ พี่เลี้ยงขึ้นพี่เลี้ยงขึ้น
เอาเอาคู่นั้นด้วยเอามีหรือยังพันเทพพันเลยลูก เอาต้องใช้พันเทพเวลามัดจะได้ไม่หลุดนะครับ มันจะขัดจังหวะนักกีฬา
น้ำเงินจากโคสุทธะอดีตผู้ช่วยจิตนะครับโอ้ท่านดูแลลูกบ้าน
ไปหน่อยครับ
อย่างดีนะครับ ทางแดงก็รอดคอครับชาวบ้านครับ
หมัดเท้าเข่าศอกนะครับ
เป็นมวยทั้งคู่ครับคู่นี้
ศอกกลับจระเข้ฟาดหางได้หมดนะครับ แต่ห้ามเตะกระจับห้ามใช้หัวโขกนะครับเป็นมือใช้คัดเชือกแบบมวยไทยนะครับไม่ได้ใช้แบบพม่านะครับ อ่าปะโตยาต่อตาโตโยลอเนาะโพลีก็ที่ก็การนักกินแบบแรกโคตรนี่วะแต่ที่คือที่นี่มาเนาะอาตาไม่เราแต่มาจุโทวะคือในกินตาลีซีละตาไม่บีแต่ตากิยา อ่าปีบอบอไม่ต้องปีบอบอเราไม่ต้องบอกเกวะเนาะเออพอเนี่ยนึกว่าเราตั้งแต่โทมเลยตะขาตามอลลิกินไม่ใช่บ้านเนาะหากคือเนี่ยตะขาตามอชัวชาทัวชาไม่บ้านเนาะเอาไว้ปีบอดาหรอเนาะ อ่าคนเนี่ยเรื่องโคตรนี่มาแบบโทมกติกามวยไทยหรอเนาะอุมิเตตาตัวเราก็เลยตาโทอยู่หรอ เออเรื่องโคตรนี่บ้าตัวเนาะ อ่าเลอปากแกเจ้าหน้าที่เนาะเลอปรับผูกความนักโทษแพ้ไว้ด้านเจ๊ก็ติดหน่อยไว้ก็คือเจอบ้านยอดว่าเราผลหน้าตัวตานอนโนวิช่วยยากระโผล่แล้วตั้งเธอเนาะดีตัวช่วยก็คือพ่อจะคือเจ๊เนาะ อ่าถ้าใครชอบมวยควัดเชือกคู่แรกของคู่ที่สองช่วยตบมือหน่อยครับผมเร็ว โอ้กรรมการสั่งหยุดเนาะว่าไม่ได้มันตัวหนึ่งหยุดเนาะอ่า อ้าว ครั้งแรกกรรมการให้โอกาสนะยังไม่ได้ตัด อะไรทั้งสิ้นนะครับอ้าวฝ่ายน้ำเงินเตะขวาถ้าพลาเตะไปที่ตัดเนาะอ้าวเตะก็ที่ต่อที่ที่ ลือที่ที เนาะ อ้าวกรรมการสั่งพัดมือใหม่นะครับมือเอ่อผ้าหลุดลงมานะครับ อ่าตะกี้ยาทุบแหล่เนาะเอาไว้ในโอ้บีสาวะเรากูขอละมันว่าว่าเนาะอภาลาเดโอ้บีสาวะภาวะเดสาวะเจ อ่าพี่เลี้ยงเน้นเนาะอ่าแต่ สามตัวเจไว้ได้เลยแม่กรรมการไม่มาโอ้บีเดไม่ตู้ไม่ตู้ละเนาะคนตั้งกิบแล้วตอนนี้มาข้าววิตาจูเนาะได้ผมมาตั้งโลกไปแล้วกูว่าผมว่าเดียวกว่าดูละเนาะจะเป็นเลยเลยมันเนื้อข้าวลูกตาได้เนาะเอาไม่ตั้งโลกไป อ่า ปลีผ่าชื่อได้ก็ดูแล้วเนาะ ได้มาชื่ออะไร อ่ายกกรรมการสั่งหยุด โอเคหันหลังไฟแดงนะครับฝ่ายน้ำเงินก็ใช้เข่า อ่าแต่ที่จริงได้มาห้ามเตะกระจับนะครับตามไปนะครับอาจจะไม่ได้เจตนานะครับ ตั้งใจเตะตรงบางทีก็ไปล่างก็เป็นได้นะครับ อ่าหมดยกที่สองนะครับ อ่าพี่เลี้ยงอ่าแม่ก็โดนเกียร์ได้คุยก็โดนเกียร์ได้ช่วยเกียร์ได้ขอกำลังใจหน่อยเร็ว เอาฝ่ายน้ำเงินว่าไงสู้ไม่สู้ แต่เจอฝ่ายน้ำเงินกองเชียร์เร็ว ยกที่สามของ มวยคัดเชือกคู่ที่หนึ่งของ ค่ำคืนนี้นะครับ อาเซวตัวหนอเลย อาตาโทรบ้านจีพลอบ้านเนาะอ่าตัวโคตรโชแต่ว่าตัวด้านบนหรอเนาะ แต่เยี่ยบอลบัตรคุยกันหรอ แต่สาระตรงกันนี้อ่าฝ่ายน้ำเงินแต่ตรงกันนี้พลังแดงวันนี้ที่เตะที่เรา อ่าสวยมากเลยเตะตัดล่างนะครับเจ็บขา อ่าจะได้กินหลงนะครับ กับศอกหันหลังผิดฝ่ายน้ำเงินรู้ทันนะครับ อ่าทั้งเตะทั้งต่อยนะฝ่ายน้ำเงิน อ่าโทษว่าแต่ละด้านคู่นี้ที่มาด้วยจะได้ป้าประทับว่ามาหน่ะเนาะ อ่า โทษว่าแต่ละโทษโทษทูฝ่ายน้ำเงินทูโท อ่าฝ่ายอ่าตำรวจโท อ่า อ่าพลังเข้าต่อยซ้ายนะครับพลังอาตุลาอ่าทั้งเตะทั้งต่อยนะครับ มา อ่าว่าไงอ่าฝ่ายน้ำเงินเตะขวา ฝ่ายแดงขยับมาไม่หนี ฝ่ายน้ำเงินเตะขวา อ่าโดดเข้าไป อ่ายัดซ้ายไม่โดนแต่กอดคาไว้กรรมการแยกออก อ้าว คนฝ่ายน้ำเงินเตะฟรีไปหนึ่งทีนะครับซ้ายจระเข้ฟาดหางหมดยกที่สาม ถ้าหากว่านักมวยสู้ไม่ไหวก็ยอมได้พี่เลี้ยงดูด้วยนะครับแต่กรรมการท่านดูแล้วนะครับ อ่า อ่าก็เรามาจัดเพื่อความสนุกสนานนะครับอ่าโดยทูเมเจว่าป้าตาดูโจเทลาเวลาอาคาทูครับเตตันนั่นมีบ่เนาะอ่าคนนี้นะพี่เลี้ยงตะปาเลยตะปานะก็เกิดนะโพลีเนาะแต่กรรมการในขวาลีว่าไม่สู้ที่กรรมการในกบตัดสินได้แต่เลิกว่าไปยะละดูอาอาจารย์ที่เจ้าเราเนี่ยกรรมการเลยเวทีพวกนี้ก็ตัดสินต้องแต่ได้แต่ผ่านโอ้เลยเวทีของเรา ในการตัดสินนะครับกรรมการท่าน บนเวทีท่านจะตัดสินเป็นท่านสุดท้ายนะครับสำหรับพี่เลี้ยงแต่ละฝ่ายนะครับช่วยดูด้วยว่า นักกีฬาของท่านนะครับนักกีฬาของท่านไม่ใช่เป็นนักกีฬาที่แท้จริงเป็นเยาวชนเป็นชาวไร่ชาวสวนเราไม่ได้ฝึกซ้อมไม่ได้ฝึกเป็นนักมวยมืออาชีพ นะครับแล้วเราจัดงานเพื่อความสนุกสนานให้เป็นงานน้ำมันครบเครื่องนะครับมีทั้งกีฬามวยนะครับ แล้วก็การประกวดและร้านค้าต่างๆถ้าไม่มีกีฬามวยมีแต่การประกวดร้านค้าก็จะเหงาหงอยนะครับ คนก็จะน้อยนะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาเปิดร้านค้ามาจากทุกสารทิศนะครับที่ให้ความสนุนความสนับสนุนนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็กลับมาในการค่ามวยในการจัดเวทีแห่งนี้นะครับแล้วปัจจุบันนี้ถ้าท่านใดยังมีจิตศรัทธาที่คุณทรัพย์หนาหน่อยก็ยังสามารถที่จะมาช่วยเหลือ ท่านนายกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันได้หมดเรารับหมดนะครับ ยกที่สี่ลิวอรัวหนองมวยคัดเชือก คู่แรกของค่ำคืนนี้นะครับมีอีกคู่หนึ่งหลังจากจบคู่นี้ไป ลิวอรัวละเนาะฝ่ายน้ำเงินเตะขวาก่อนนะครับ พลาเตะแล้วก็เล่นที่นี่ที่พาก่อนเตะดีว่าเนาะพาก่อนเอ็นที่ละมามาโทษละโทษละอ่าโทษพาก่อนโกลาเจตโท อ่า ถ้าไม่พาลาเลยพาลาบูเจพาก่อนต้อนเจเนาะต้อนเจนะเจดูดูก็เดี๋ยวถอดทุละแล้วก็อ่าพาลาเออพาลาเตะเลยเตะเลยพาลาเตะขวา มาโทษละโทษเนาะ ก็ก็โทษละโทษเนาะ อ่ายกชุดกรรมการต่างแยกนะครับฝ่ายแดงหันหลัง อ่า กำลังสับมือชก ชกต่อนักมวยยังไหวอยู่นะครับอ่าฝ่ายน้ำเงินยัดซ้ายตรง ยัดซ้ายตรงมากเลยอ่ายัดอีกแล้วครับต่อขวาไม่โดนเหยียบขาก็วูบนะครับอ่าฝ่ายน้ำเงินเตะขวากำปัดทำตัวซ้าย อ่าฝ่ายแดงตอบบอกว่าต่อเตะได้เลยยังไม่เป็นไร ยังทนได้ฝ่ายน้ำเงินต่อขวาฝ่ายน้ำเงินต่อขวาฝ่ายแดงก็ต่อยรูดไปเฉียดหลังไป ฝ่ายน้ำเงินหันหลังนะครับ กำลังหมุน อ่ากำลังสับมือชก อ่าโทษโทษโทษอ่ากองเชียร์เร็วเชียร์ฝ่ายแดงอยู่ไหนเชียร์หน่อยเร็ว เฮ้ย ฝ่ายน้ำเงินนั่งอ่าหมดยกที่สี่ นะครับเอามันไปมันไปตรงมือหน่อยเร็ว แดงยืดแดงยืด เหลืออีกยกหนึ่งสำหรับคู่ มวยคัดเชือกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ โอ้โหรู้สึกว่ามันมากเลยนะครับ บ้านเรานะครับใครที่ไม่ชอบมวยก็ไม่ค่อยดูช่องมวยไอเราชอบดูมวยนะครับแต่ก็ดูแล้วมัน ใกล้เคียงกับแมตช์มวยไทยนะครับ มากเลยนะครับ ก็ต่อยกันสุดเหวี่ยงสุด มันเหมือนกันนะครับ สุดกำลังของนักกีฬาคู่นี้นะครับนักมวยคู่นี้ นะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยมาถึงยกที่สี่ยังเหลือแค่ยกเดียวนะครับยังไม่มีการแพ้ นอกแพ้ชนะอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ยังเสมออยู่เหลือคู่สุดท้ายนี่แหละครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ข้าเชื่อยังเหลือคู่หนึ่งเนาะถ้าช่วยวิโอนี่โชนี่ว่าจะแล้วทนอยู่ก็ได้เนาะ แค่แล้วเนี่ยที่ชีซาโชแค่นี้ที่ชีคิโชลีเนาะ อ่าพี่เลี้ยงรองระฆังดังแล้วนะครับ อ่าลูกพี่ที่รอเนาะ อ่าคู่รอบที่ยกสุดท้ายนะให้กอดคอกันหน่อยก็คือเพื่อนกันอ่าไม่มีปัญหานะครับ ถ้ากอดแขนอ้นนอนอยู่นะเนาะถ้าแขนกอดหัวเดี๋ยวอ่าพาลาโตโตโฮแล้วนี่เนาะพาลาตาดาวป้าผู้เลี้ยงโตเนาะข้าผู้โตเนาะขวาเตะก้านคออ้าวหาจุดจุดบนโอ้โห สุดยอด ฝ่ายแดงแบกมาแบกขาเลยนะครับ ต่อยกันเต็มที่นะครับฝ่ายแดงก็ชกเต็มที่ นะ นักมวยฝ่ายน้ำฝ่ายน้ำเงินต่อยป้องกันเต็มที่นะครับ ฝ่ายน้ำเงินตั้งขาผู้ใหญ่ดีทุกรอบฝ่ายแดงเดิน ต่อขวาพยายามฝ่ายน้ำเงินต่อขวาเวียงขวา เวียงขวาเวียงซ้ายแดงดักช่วงเข้า อ้าวยกสุดท้ายเป็นไงดู ดูมาไม่มามา โอ้โหสุดยอดนะครับนักกีฬาเป็นผู้มาเดินตก ก้มลงมาฝ่ายน้ำเงินตกผ่านกระทุ้ง ผ่านคนหนึ่งแยกซ้ายเหวี่ยงไม่โดน อ้าวกรรมการสับมือชกอ้าวฝ่ายน้ำเงินกระโดดเข่าแล้วแล้วกดคอไว้นะครับกดคอเพื่อจะเข่า หมดยกสุดท้ายครับ เอาแดงจื้อแดงจื้อความดีโอนิชลี ครับ สำหรับกติกาคู่นี้นะครับ ขอเชิญพิจารณามอบอีกคู่หนึ่งเป็นมวยคัดเชือกคู่ที่หนึ่งนะครับกรรมการให้เสมอเนาะเปิดได้ให้เวลาเขาทุเราเนาะเปลี่ยนได้เยวอเนาะ อ่าอ่าเพื่อจะหน้าเนาะเออถ้าเมื่อเราการคู่เนาะมันมาบ่าไว้ไปแต่แกจะเจอได้แล้วด้วยเรามาเจอถ้าเธอไม่ต้องมาเจอ ผู้สนับสนุนรายใหญ่เนาะ